ลูกค้าธนาคารกสิกรไทย หากเจ้าของบัญชีเสียชีวิต ทายาทต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ใช้เอกสารอะไรบ้าง วันนี้ BY Station มีคำตอบมาฝากค่ะ และที่สำคัญก่อนจะเข้าไปติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ BY Station กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story สำหรับ BY Story ในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันในส่วนของลูกค้าธนาคารกสิกรไทยค่ะ เพราะฉะนั้นทายาทจะต้องดำเนินการในการที่จะไปติดต่อนะคะ กับทางธนาคารเพื่อที่จะดูว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเจ้าของบัญชีส่วนใหญ่จะเป็นญาตินะคะ เพราะว่าต้องให้ทายาทเป็นคนดำเนินการอยู่แล้ว ญาติของเราเนี่ยได้เปิดบัญชีไว้เท่าไหร่มีเงินคงเหลืออยู่เท่าไหร่เพื่อที่จะปิดบัญชีออกมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าสำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้เนี่ยจะได้เตรียมเอกสารไปถูกนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปติดต่อหลายรอบนะ อย่างน้อยถ้าเปิดมาฟังคลิปของเราเนี่ยก็จะพอทราบแล้วแหละว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง ไปรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนเอกสารที่เราต้องจัดเตรียมเพื่อไปแสดงให้กับที่ทางธนาคารเขาได้ตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องของเงินในบัญชีของผู้เสียชีวิตโดยหลักๆเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งค่ะใบมรณบัตรของเจ้าของบัญชีสองค่ะเป็นในเรื่องของคำสั่งศาลที่แต่งตั้งผู้จัดการมรดกมาแล้วเรียบร้อยนะคะสามค่ะหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดสี่ค่ะเอกสารแสดงตนของผู้จัดการมรดกนะคะนั่นก็จะประกอบไปด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทางอะไรแบบนี้นะกรณีใช้เอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้จะต้องมีเลขสิบสามหลักแสดงอยู่บนหน้าบัตรนะคะหรือจะเป็นเอกสารประจำตัวของประเทศนั้นๆก็ได้แนะนำว่าส่วนใหญ่จะต้องใช้บัตรประชาชนอยู่แล้วในกรณีที่เราเป็นคนไทยนะคะเราก็จะต้องใช้บัตรประชาชนเนี่ยแหละค่ะเป็นบัตรหลักเลยบางทีอาจจะมีคำถามว่าใบขับขี่ได้ไหมอะไรไหมขอให้เป็นบัตรประชาชนก็แล้วกันค่ะถ้าบัตรประชาชนชำรุดหรือหายก็แค่ไปขอออกใหม่เท่านั้นนะคะสามารถไปติดต่อกับทางธนาคารได้แล้วนะก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะเอกสารแสดงตนนะก็บัตรประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของสำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากของผู้จัดการมรดกนะคะจะเป็นธนาคารใดก็ได้ทางกสิกรเองเนี่ยไม่ได้บังคับนะคะว่าผู้จัดการมรดกจะต้องเปิดบัญชีกับกสิกรเท่านั้นเพื่อที่จะรับเงินของผู้เสียชีวิตนะคะสามารถที่จะใช้เป็นบัญชีของธนาคารใดก็ได้เพื่อใช้รับเงินจากของทางธนาคารนั่นเองและส่วนสุดท้ายค่ะก็จะเป็นในส่วนของสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของผู้เสียชีวิตนะคะในกรณีที่เราอาจจะมีอาจจะเก็บไว้อาจจะเป็นอพอทราบว่าสมุดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเราถือสมุดของผู้เสียชีวิตไปด้วยก็ได้เขาจะได้นำไปประกอบเรื่องนะคะว่าเราเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกอย่างถูกต้องนะคะตามกฎหมายที่สามารถที่จะไปรับเงินของผู้ที่เสียชีวิตได้นั่นเองค่ะและคำถามต่อไปก็คือหลายๆคนจะถามว่าและเราจะต้องไปติดต่อที่ไหนนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้เสียชีวิตอาจจะเปิดบัญชีไว้ที่หนึ่งนะคะจังหวัดหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีการย้ายไปอยู่ที่อื่นพอเรามาทราบเนี่ยเราก็ต้องนำสมุดบัญชีเพื่อที่เราจะไปขอรับเงินที่ยังอยู่ภายในบัญชีใช่ไหมล่ะคะก็อาจจะมีคำถามว่าต้องไปธนาคารสาขาที่เปิดบัญชีตอนนั้นเลยหรือไม่คำตอบก็คือไม่จำเป็นไปสาขาไหนก็ได้ที่คุณสะดวกในการที่จะติดต่อเรียกว่าติดต่อธนาคารกสิกรเนี่ยได้ทุกสาขาเลยสาขาใดก็ได้นะคะเพื่อยื่นเอกสารนะคะแต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องของความสะดวกการที่จะทำธุรกรรมเนี่ยจริงๆก็อาจจะแนะนำว่าไปสาขาที่เขาเปิดบัญชีก็ได้เพราะว่าต้นเรื่องของเขาอยู่ที่นั่นนะคะก็อาจจะได้ความรวดเร็วในการดำเนินการได้มากกว่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดมีประสบการณ์ก็ลองมาแชร์กันดูและคำถามต่อไปก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วหลังจากที่เรายื่นเอกสารไปแล้วเนี่ยเราจะได้เงินมาเมื่อไหร่นะคะจะต้องรอนานไหมเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือหลังจากที่ธนาคารได้รับเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่ธนาคารได้แจ้งไว้แล้วนะคะว่าใช้เอกสารอะไรบ้างเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ยอยู่ประมาณสามวันทำการซึ่งทางนี้เนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่เป็นบัญชีชื่อคนเดียวนะคะของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นบัญชีที่เปิดไว้เพียงคนเดียวแต่ถ้าเป็นกรณีที่อาจจะเปิดบัญชีร่วมหรือว่าเปิดบัญชีเป็นในนามนิติบุคคลหรืออะไรอย่างอื่นนะคะที่มากกว่าปกติเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการดำเนินการของธนาคารนะคะก็อันนี้ก็ไม่สามารถที่อาจจะแจ้งระบุเป็นวันได้ว่าเขาจะดำเนินการให้เราเสร็จภายในกี่วันนะคะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหากคนในครอบครัวของเรานะคะเสียชีวิตเนี่ยเราจะต้องดำเนินการในการไปติดต่อกับทางธนาคารเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่เปิดมาชมนะคะจะได้เตรียมเอกสารในการที่จะไปติดต่อกับธนาคารได้ถูกต้องและหากคุณยังไม่แน่ใจนะคะว่ากรณีของคุณเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนที่มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ยังสาขาที่ผู้เสียชีวิตเปิดบัญชีไว้ก็ได้นะคะถ้าเราจะเข้าไปติดต่อเพื่อขอปิดบัญชีสำหรับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะเอกสารอะไรที่เขาต้องการบ้างจะได้เตรียมไปให้ครบเพื่อความสะดวกในการเข้าไปติดต่อทำธุรกรรมกับทางธนาคารนะคะจะได้ไม่ต้องเดินทางกันหลายรอบเตรียมเอกสารกันหลายรอบนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ